ใครนอกใครครับติดตามครับ เอาครับหมัดมาครับ ครับตอนนี้มา ไม่ต้องดูเชิงกันแล้วครับเพราะว่ารู้กันหมดแล้วครับ
ต่อยมาต่อยคืนเอา
โอ้โห เอาครับหมัดมาไม่ขึ้นแล้วครับโดน
โดนศอกเหมือนกัน
เอาละครับ ใครโดน
นี่ครับ
ศอกแรกศอก ใครอยู่ใครไป
นี่
ใครอยู่ใครไป
จะ ชกอย่างนี้ได้ใจพี่น้องแฟนมวยไทยเจ็ดสีอย่างแน่นอน
โอ้โห 1.6 ล้านอยากให้
โอ
อยากมอบให้ครับ 1,600,000
้ ไม่มีหยุดจริงๆ
มันหยุดไม่ได้
ออกอาวุธกันกับเครื่องจักรเลย
มันสุดยอดจริงๆครับโอ้ดูครับอ้าวมาอ้าว
อันนี้
มาอ้าวครับลากเข้าลำต้นอยากให้เลยครับ1.6 ล้านฮะ
โอ้
ขอเจ้าพระคุณ